มาดูวิธีการทำเชดด้าชีสกัน วันนี้น้องกู๊ดได้สูตรการทำเชดด้าชีสจากหนังสือ Milk A ten thousand Year Food Saga ชื่อภาษาไทยว่า นม ความโกลาหลแห่งอาหารที่ยาวนานนับหมื่นปี อยากรู้แล้วล่ะ ไปดูกันเลย กับโลกของชีส วิธีทำชีสเชดด้า รีดนมสดใหม่จากแม่วัว สิบสอง ตัวในตอนเช้า และนำครีมช่วงค่ำจากแม่วัว สิบสอง ตัวมา เติมเรนเน็ต สาม ช้อน เมื่อจับเป็นก้อนแล้ว ให้กวนและกรองเวย์ออก เมื่อเสร็จแล้ว ให้กวนอีกครั้ง ก่อนจะเติมเนยสด สาม ปอนด์ลงไปในก้อนนม เทส่วนผสมลงไปในพิมพ์ หมั่นพลิกบ่อยๆ สักหนึ่งชั่วโมงครั้ง หรือมากกว่านั้นก็ได้ และเปลี่ยนผ้า ล้างก้อนชีสทุกครั้งที่เปลี่ยนผ้า โดยตอนแรกอาจจะใช้ผ้าเปียก แต่เมื่อถึงช่วงท้ายๆ ให้ใช้ผ้าแห้ง สองหรือสามผืน ทิ้งไว้ในพิมพ์ สามสิบ หรือ สี่สิบ ชั่วโมง แล้วแต่ความหนาของชีส จากนั้นค่อยนำออกจากพิมพ์ ล้างด้วยเวย์ แล้ววางบนผ้าแห้งจนแห้งดี จากนั้นค่อยนำไปวางบนชั้น และหมั่นกลับด้านบ่อยๆ แค่นี้เราก็จะได้เชดด้าชีสแสนอร่อยมารับประทานกันแล้ว วันนี้เราก็ได้เห็นกันแล้วว่า สมัยโบราณ เขาแปรรูปเชดด้าชีสกันแบบนี้นี่เอง แล้วในปัจจุบันล่ะ เขายังแปรรูปเชดด้าชีสแบบนี้ไหมนะ ในครั้งหน้าน้องกู๊ดจะพาทุกคนไปดู แล้วเจอกันนะ